สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก by Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายนค่ะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะวันนี้แม่มดใช้ไพ่สองสำรับค่ะในการอ่านนะคะ Witches Tarot ค่ะ Everyday Witch Tarot นะคะ การอ่านนี้ค่ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและของเขานะคะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้แม่มดขอให้เพื่อนๆทำสมาธิหลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ค่ะ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ Four of Swords ค่ะ Four of Wands ค่ะ Hangman ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ Six of Wands ค่ะ Temperance ค่ะ Three of Swords ค่ะ The Fool ค่ะ Two of Swords ค่ะ Seven of Pentacles นะคะ ตอนนี้สถานการณ์ตัวคุณค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ คุณ คุณเพิ่งผ่านสถานการณ์อะนะคะ ตอนนี้มันมีสถานการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ มันทำให้คุณคิดวิตกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกับคุณโดยตรงนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันถึงจุดสถานการณ์บังคับให้ต้องมีการเปลี่ยนนะคะ เหมือนกับพร้อมหรือไม่พร้อม เราก็ต้องพบกับสถานการณ์ในการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ความ มันหมายถึงว่าตอนนี้ค่ะ เหมือนตัวคุณนะคะ อาจจะมีความ ทุกข์ทรมานนะคะ อาจจะอยู่ในภาวะจำยอม หรืออาจจะอยู่ในภาวะที่ต้องอดทนอดกลั้นนะคะ ความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะเป็นความรักที่เหมือนรู้สึกว่า จะต้อง จะต้องเป็นความรักที่เสียสละค่ะ จะต้องเป็นความรักที่เหมือนกับบางทีมัน มันเป็นความรักที่ยังไม่ ยังไม่สมหวังอะนะคะ หรือมันหมายถึงว่าการที่อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะค่ะ เหมือนกับ ติดอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เหมือนขาดอิสรภาพอะนะคะ แล้วก็มีไพ่สามดาบเข้ามาค่ะ เหมือนสถานการณ์ที่ผ่านมามันเป็นสถานการณ์ของ ของความผิดหวัง ความอกหัก ความเสียใจนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่ถึงจุดเปลี่ยนบังคับให้คุณเปลี่ยน มีความรู้สึกผิดหวังเศร้าเสียใจอยู่ในนั้น เหมือนสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ ยังเลือกและตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ ระหว่างของสองสิ่งคนสองคน หรืออะไรที่เป็นสองอย่างอะค่ะ มันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่น่าจะเกี่ยวกับคน สองหรือสามคนในความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ของคุณตอนนี้ค่ะ ตัวคุณค่ะ อยู่ในช่วงการประเมินนะคะ หาข้อดีข้อเสียค่ะ ว่าเราจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่านะคะ แต่แฮงแมนออกมาเตือนแล้วค่ะ บอกว่า ที่คุณเครียดคุณคิดคุณกังวลอะไรต่างๆนานาค่ะ ตอนนี้ต้องอดทนค่ะ เพื่อที่จะได้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ Four of Swords เข้ามาค่ะ ไพ่ตัวนี้ค่ะ เหมือนตอนนี้คุณผ่านสถานการณ์หนักหน่วงเข้ามานะคะ คุณต้องการที่จะหยุดพักค่ะ พักฟื้นนะคะ ต้องการที่จะเหมือนกับหยุดพัก ต้องการฟื้นฟูความรู้สึกของตัวเองค่ะ ต้องการใช้เวลาอยู่ตัวคนเดียวนะคะ มีไพ่ Temperance เข้ามาด้วยอยู่ในตำแหน่งเดียวกับ Four of Swords นะคะ ความหมาย ความหมายก็จะประมาณเดียวกันนะคะ Temperance เนี่ยมันหมายถึง มันหมายถึงว่าเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงมันมาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ มันจะต้องมีการปรับสมดุลในชีวิตจัดตารางชีวิตนะคะ เหมือนตอนนี้ค่ะ พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ความขัด หรือถ้าเกิดอยู่ในความขัดแย้งต่างๆนะคะ ก็จะสามารถค่ะ สามารถผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้นะคะ เหมือนกับตอนนี้ตัวคุณอาจจะต้องมีการเดินทางด้วยนะคะ มีการเดินทาง มีการเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ อาจจะทำงานหรือมีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะ เดินทางไปอาจจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ตัวคุณนะคะ เขาคนนั้นนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่มั่นคงนะคะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนี่หมายถึงความเป็นการเริ่มต้นน่ะนะคะ เป็นไพ่ เป็นไพ่ที่ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นน่ะนะคะ เป็นไพ่ของเหมือนกับเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้ ให้กับคุณน่ะนะคะ เขาก็อยากที่จะใช้ชีวิตกับคุณนะคะ อยากที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะ มันมีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามา ไพ่สี่ไม้เท้าหมายถึงการเฉลิมฉลอง การที่เราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน การมีความสุขนะคะ ความ เอ่อ ความรักความอบอุ่นน่ะนะคะ ความรัก ความปรารถนาดีๆที่มีให้กันน่ะนะคะ บางทีมันอาจจะสามารถพัฒนาไปถึงการแต่งงานเลยก็ได้ แต่เหมือนกับว่าตัวคุณค่ะ ติดอยู่ในสถานการณ์ของการอกหัก ของการที่จะต้องเลือก ของการที่กำลังประเมินสถานการณ์อยู่ว่าเราจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ดีอะนะคะ เหมือนกับจะต้อง จะต้องควบคุมสถานการณ์นี้อะนะคะ จะต้อง จะต้องผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปให้ได้นะคะ มีไพ่หกไม้เข้ามาด้วยอะค่ะ คุณอาจจะพบกับใครสักคนหนึ่งอะนะคะ มันเป็นไพ่เหมือนกับว่าเป็นการเดินทางอะค่ะ ตัวคุณอาจจะเดินทางไปพบเขาอะนะคะ หรืออาจจะพบกันในงาน อาจจะอยู่ในสายงานเดียวกันกับคุณนะคะ เป็นคนที่เดิน เดินทางมาจากการทำงานแล้วก็มาจากต่างที่ได้นะคะ ความความรักของตัวคุณก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่มดจะขอไพ่เพิ่มนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขา เขาคนนั้นของชาวราศีตุลค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีตุลนะคะ Six of Cups ค่ะ Seven of Wands ค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ Ace of Swords ค่ะ Chariot ค่ะ Temperance ค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ คุณและเขาได้ในตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ ไพ่ Temperance Justice ค่ะ Saint ค่ะ King of Swords ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ สถานการณ์ของเขาคนนั้นของคุณนะคะ ชาวราศีตุลไพ่ใบแรกได้ Six of Cups ค่ะ คุณเป็นคนเก่าๆของกันและกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนนะคะ ส่วนใหญ่อะค่ะ มันจะเป็นไพ่ของความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกเก่าๆ ที่มันกำลังจะกลับมานะคะ คุณ คุณและเขาอะค่ะ อาจจะ เคยรู้จักกันมาก่อน อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนในอดีตหรือเปล่าหรือเปล่าคะ มันเป็นไพ่ของของการที่นึกถึงเรื่องเก่าๆ เป็น เป็นไพ่ของการนึกถึงสิ่งดีๆที่ผ่านมาแล้วอะค่ะนะคะ เป็นความอบอุ่นความรักนะคะที่มีให้กันนะคะ เขาคนนั้นนะคะกำลังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวดีๆของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับเขากำลังคิดถึงคุณอะนะคะ มีไพ่ Seven of Wands ค่ะ สิบ มา อ่า สิบ ดาบนะคะ แล้วก็แปด แปดดาบเข้ามานะคะ ในฝั่งของตัวเขาค่ะ เหมือนกับ ตอนนี้คิดมากนะคะ คิดวิตกกังวลหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ เหมือนกับกำลังต่อสู้กับปัญหาค่ะ เหมือนมีหลายสิ่งหลายอย่างมันรุมเร้าเข้ามาค่ะ เหมือนติดอยู่กับสิ่งที่ เหมือนติดอยู่ในสถานการณ์ที่มันยังหาทางออกไม่ได้นะคะ สถานการณ์ที่ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้ยังไง เหมือนกับสถานการณ์ที่ เหมือนกับสถานการณ์เนี้ยค่ะ เขา เขาติดกรอบความคิดของตัวเองอะนะคะ ติดอยู่ในกรอบความคิดของตัวเอง กรอบความคิดของตัวเขาล้อม ล้อมเอาไว้อะค่ะ ทำให้เหมือนติดอยู่ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ หรือว่า ไม่สามารถที่จะ คิดแล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไปได้นะคะ เหมือนตัวเขาอะค่ะ มี มีไพ่ Temperance เข้ามา มันอาจจะมีการเดินทาง ย้ายที่ ย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้านนะคะ หรือ อาจจะ คุณอาจจะต้องเดินทางค่ะ เดินทางไปทำงานที่ ต่างที่ต่างถิ่นนะ นะคะ คือไพ่ตรงนี้ค่ะ ตำแหน่งเดียวกันกับของคุณเลย นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็น เป็นคนที่ เป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยเจอกันมาก่อน หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะคะ ตัวเขาค่ะ ตอนนี้กำลังตกอยู่ใน กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องต่อสู้กับตัวเองอะนะคะ ตกอยู่ในสถานการณ์ของความยากลำบาก พยายามที่จะ ฝ่า พยายามที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เขาติดล้อมอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ เหมือนตัวเขาก็มองหาว่าเขาจะสามารถที่จะ เอ่อ ทำยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองอะค่ะ จริงๆแล้วอะตัวเขาเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นคนที่มีความคิดชัดเจนนะคะ คน เขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่มีความคิดชัดเจนนะคะ เป็นคนที่มีเหตุและมีผลนะคะ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ เป็นคนที่ใช้สมองนะคะ ในการตัดสินใจค่ะ เป็นคนที่คิดเยอะพอสมควรนะคะ เป็นคนที่เอ่อมีเหตุมีผลแล้วก็พูดตรงค่ะ บางครั้งอาจจะพูดตรงอาจจะโผงผางไปบ้างนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเลยค่ะ เป็นคนที่มีอีโก้นะคะ แล้วก็เหมือนกับบางครั้งค่ะ เหตุผลของตัวเขาอะค่ะ มันจะต้องเป็นเหตุผลที่ถูกต้องเสมอไปนะคะ แต่ว่ามันมีไพ่ The Strength เข้ามาค่ะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เป็น เป็น เขาจะมองว่าคุณเนี่ยค่ะ เป็นผู้หญิงที่ เป็นคน เป็นผู้หญิงที่ มีความ กระตือรือร้นนะคะ มีความ มีความจริงใจนะคะ เป็นผู้หญิงเก่งค่ะ เก่งในเรื่องงานนะคะ มีความภูมิฐานค่ะ มีคน เป็นคนที่มี ไหวพริบปฏิภาณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีรสนิยมดีอะนะคะ แล้วก็เขาก็มองว่าตัวคุณเนี่ยค่ะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีอะนะคะ เป็นผู้หญิงที่มุ่งมั่นมีความเก่ง มีความแกร่ง มีความสามารถในด้านการทำงานนะคะ เขาเหมือนกับ ต่างคนต่างก็มีต่างก็มีอีโก้เป็นของตัวเองอะนะคะ เพราะว่า คนทั้งคู่อะค่ะ เหมือนกับเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถด้วยกันทั้งคู่ทั้งคุณและเขาอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนเหมือนที่แม่มดอ่านในฝั่งของคุณนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการที่ ยังไม่เปิดใจอะค่ะ เหมือนกับ ตัวเขาก็ยังไม่เปิดใจ ยังไม่ ยังไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์กับใคร ยังเหมือนยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้นะคะ ยังไม่ ยังไม่อยากที่จะสนใจเรื่องความรักอะค่ะ เหมือนตัวเขายัง เหมือนตัวเขายัง เหมือนตัวเขายังระแวง ยัง ยังหวงแหนน่ะนะคะ ความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ เหมือนตัวเขาต้องการที่จะ รักษา รักษา ความรู้สึกหรืออะไรตรงเนี้ยเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่อยากจะเปิดใจให้ใคร ยังไม่อยากจะมองใคร ยังไม่อยากที่จะคิดพะ ยังไม่อยากที่จะคิดพัฒนาความสัมพันธ์กับใครอะนะคะ ตอนนี้นะคะ ไพ่ เหมือนกับ ตัวเขาก็อยู่ในช่วงระหว่าง การ การคิด การตัดสินใจนะคะ พยายามที่จะ พยายามที่จะหาความเป็นกลางอะนะคะ หาความ หาความยุติธรรมอะค่ะ เหมือนพยายามหาความยุติธรรม มองหาความถูกต้องอะนะคะ มองหาสิ่งที่ มองหาสิ่งที่มันเป็น อะไรที่ ถูกต้องอยู่ในศีลในธรรมอะนะคะ อะไรที่มันถูกต้อง อะไรที่มัน อะไรที่มันควรจะเป็นอะนะคะ เหมือนกับตัวเขาตอนนี้ อยู่ในสถานการณ์ของ ของการ คิดมาก เครียดมากอะนะคะ คิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงเรื่องเก่าๆ แล้วก็มีการที่จะต้องโยกย้ายเดินทาง มีการทำงานที่จะต้องปรับเปลี่ยนสถานการณ์จัดการในเรื่องราวต่างๆ ความคิดความเครียดที่ผ่านมาพยายามต่อสู้พยายามหาทางออก แต่ก็ยังไม่พบทางออกนะคะ คุณและเขาเป็นคนที่มีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทั้งคู่ เขาก็ยังหวงยังเก็บความรู้สึกดีๆไว้นะคะ ความรู้สึกอะไรที่เขามีกับคุณนะคะ มันยังรู้สึกอยู่นะคะ มันยังไม่ไปไหนนะคะ แล้วตัวเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ยังไม่พร้อมที่จะรับรักใครด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะของ ของชาวราศีตุลนะคะ ไพ่อ่านได้ประมาณนี้นะคะ การดูดวงนี้ค่ะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เป็นการดูดวงโดยทั่วไปค่ะ มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม Channel ดูดวงความรัก by Witch Aim Tarot นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ